คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขรวยหลักเลขรวยหลักงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขรวยหลักให้เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด สอง แปด สาม แปด หก ห้า แปด สี่ แปด เก้า แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยหลักให้ แปด เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก แปด เก้า ให้ แปด เก้า ออก แปด เก้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขรวยหลักจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อก็ฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟันธงเลขออนไลน์ให้เลขห้า เลขศูนย์ เลขสอง เลขหก ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ถ้าเลขสองมันจะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด ถ้าเลขหกมันก็จะมี หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟันธงเลขออนไลน์ให้ แปด เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก แปด เก้า ให้ แปด เก้า ออก แปด เก้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ฟันธงเลขออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อก็ส่งเลขไอ้ไข่งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งเลขไอ้ไข่ให้เลขศูนย์เลขเก้าเลขสามเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด ถ้าเลขสามมันก็จะมี สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด ถ้าเลขห้ามันก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสองเลขไอ้ไข่ให้ เก้า แปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก แปด เก้า ให้ เก้า แปด ออก แปด เก้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้สองเลขไอ้ไข่อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็อาจารย์เด็ดงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์เด็ดให้เลขห้า เลขศูนย์ เลขสอง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า แปด ห้า สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หก ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ถ้าเลขสองมาจะมี สอง แปด สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก สำหรับผลงานที่ผ่านมาอาจารย์เด็ดให้ เก้า แปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก แปด เก้า ให้ เก้า แปด ออก แปด เก้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้อาจารย์เด็ดอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับเปิดตลับเลขงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตลับเลขให้เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสาม ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามหก สามห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเปิดตลับเลขให้ ห้าสี่ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ห้าสี่สี่ ให้ ห้าสี่ ห้าสี่ เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้เปิดตลับเลขอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อค่าเลขโรยโอเคงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขโรยโอเคให้เลขสี่ เลขสอง เลขแปด ชุดสองตัวให้ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งแปด สามสี่ สามสอง สามแปด หกสี่ หกสอง หกแปด เก้าสี่ เก้าสอง เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยโอเคให้ ห้าสี่ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ห้าสี่สี่ ให้ ห้าสี่ ห้าสี่ เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้เลขรวยโอเคอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับทีเด็ดเลขสยามงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีเด็ดเลขสยามให้เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด ถ้าเลขหนึ่งมันจะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ถ้าเลขสี่มันก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด สำหรับผลงานที่ผ่านมา ทีเด็ดเลขสยามให้ ห้าสี่ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ห้าสี่สี่ ให้ ห้าสี่ ห้าสี่ เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้ทีเด็ดเลขสยามอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับอาจารย์บัวขำงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์บัวขำให้เลขแปด เลขสาม เลขสอง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามศูนย์ สามหก สามเก้า ถ้าเลขสองมันจะมี สองสี่ สองห้า สองเก้า สำหรับผลงานที่ผ่านมา อาจารย์บัวขำให้เลขห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ห้าสี่สี่ ให้เลขห้า เลขห้าเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ อาจารย์บัวขำจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อค่ะอาจารย์พิทักษ์งวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์พิทักษ์ให้เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามเก้า ถ้าเลขห้ามันก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า ถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สำหรับผลงานที่ผ่านมา อาจารย์พิทักษ์ให้ เลขแปดกับเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดเก้าให้เลขแปดกับเลขเก้าเลขแปดเข้าหลักสิบเลขเก้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์พิทักษ์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับเส้นทางรวยงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางรวยให้เลขแปดเลขสองเลขศูนย์เลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดสี่ แปดหก แปดห้าถ้าเลขสองมันจะมีสองสี่ สองหก สองห้าถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์ห้าถ้าเลขสามมันก็จะมีสามสี่ สามหก สามห้าสำหรับผลงานที่ผ่านมาเส้นทางรวยให้ เลขห้ากับเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกห้าสี่สี่เลขท้ายสองตัวออกแปดเก้าให้เลขห้ากับเลขเก้าเลขห้าเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งเลขเก้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้เส้นทางรวยจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อคันเลขเด็ดคำชะโนดงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด็ดคำชะโนดให้เลขแปดกับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดสาม แปดเก้า แปดห้า แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดหก สองแปด ศูนย์แปด เจ็ดแปด ถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก สองเจ็ด ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดสำหรับผลงานที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้เลขเด็ดคำชะโนดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับรวยฟ้าฟาดงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวยฟ้าฟาดให้เลขแปดกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดศูนย์ แปดห้า หนึ่งแปด สี่แปด ถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้าสอง เก้าเจ็ด สามเก้า หกเก้า สำหรับผลงานที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้รวยฟ้าฟาดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับพลังเต่าหับงวดประจำที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลังเต่าหับให้เลขสี่กับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มันก็จะมีสี่สาม สี่แปด หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ ถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้าสอง เก้าห้า ศูนย์เก้า หกเก้า สำหรับผลงานที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันงวดนี้พลังเต่าหับจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น สองสาม สองห้า สองเจ็ด แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด ชุดเด่น หกสองสาม หกสองเจ็ด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ